สาดน้ำฉี่ตัวเองเนี่ยหน้าคลินิกแล้วก็ร้านข้างเคียงสาดใส่รถด้วย จนทนไม่ไหวเนี่ยนะก็เลยถ่ายคลิปแล้วก็แชร์ลงโซเชียลนี่แล้วน้องพงศกรผู้สื่อข่าวของเราเนี่ยพาเดินดูเขาบอกว่านี่ชี้ให้ดูเลยเนี่ยป้าแกเอาฉี่ใส่ขันหรือใส่ถังเนี่ยแล้วมาลาดตรงข้างหน้าเนี่ยแล้วลองคิดดูอย่างที่คุยกับเก๋เมื่อสักครู่
อืม
ลูกค้าที่ไหนจะกล้าเข้ามาใช้บริการคลินิกที่นี่
ทันตกรรมเนี่ยเนาะ
โอ้เหม็นหึ่งข้างหน้าคลินิกเลย
คุณอย่ามาทำความสะอาดตอนนี้นะฉันอาบน้ำอยู่ อ่าเพราะว่าเอ่อเทศบาลเขาปิดน้ำอะค่ะเขาก็จะมาอาบน้ำอาบน้ำตรงนี้คือเราอะเข้าใจว่าเขาอะไม่เต็มใช่ไหมเราก็เลยไม่ได้สนใจ เสร็จแล้วประมาณครึ่งชั่วโมงอะเราก็เลยเดินออกมาแล้วก็ฉี่ราด ชายเต็มเลย เขาสาดฉี่อะค่ะเต็มเลย แกบอกว่าล้อรถเขาหายมีคนถอดล้อรถเขาไป อ่ะทั้งทั้งที่มันก็ยังอยู่เหมือนเดิมอ่ะเขาน่าจะหลอนนะคะ คือเขาพูดมั่วไปไปหมดเลยอะค่ะเออเขาพูดไม่เป็นประโยคอะนึกอะไรไม่ได้ก็พูดอย่างเงี้ยเขาเป็น
ป้าคนนี้ชื่อป้าติ๋วค่ะเอาจริงๆวันนี้เราเจอกับป้าติ๋วด้วยน้องเดี่ยวพงศกรไปเจอป้าติ๋วค่ะป้าติ๋วตัวตึงหลังรามว่ากันว่าอย่างนั้นเห็นไหมป้าติ๋วอยู่ตรงนั้นแหละป้าติ๋วบอกว่าฉันชื่อติ๋วอายุห้าสิบเก้าฉันเก็บขยะขายไอ้ที่ต้องอาบน้ำตรงนั้นเพราะว่าตำรวจอนุญาตเข้าใจปะแล้วฉันก็ยืนยันว่าฉันไม่เคยก่อกวนใครหรือสาดฉี่ใส่ใครมีแต่คนอื่นแหละมากวนฉันรัฐบาลอ่ะให้โจรไปแจ้งปรับปรามฉันได้ยังไงผู้สื่อข่าวเองก็มากล่าวหาฉันเอาจริงๆที่น้องแพรรี่บอกว่าเราฟังเขารู้เรื่องไหมน้องเดี่ยวพงศกรฟังรู้เรื่องนะ
จริงเหรอ
เขียนมาเป็นเรื่องเป็นราวเลยลองฟังเสียงป้าติ๋วดู
กวาดไงแล้วว่าฝุ่น เจ็บคอต้องกินยายาอักเสบแพงนะคุณ
อ่ะยืน
แพงตั้งสี่สิบห้าสิบเลยต้องกินเลยเลย
ยืนยันว่า ยืนยันว่าไม่เคยไปก่อกวนใครไม่เคย
ไม่เคยก่อกวนมีแต่เขาว่าก่อกวน
ก็ป้าเอาฉี่ไปสาดใส่รถเขาอ่ะ
ไหนไม่เคย
ไม่เคยใช่ไหม
คุณอย่าไปเชื่อเพราะ
ไม่เชื่อนะเออ
เพราะว่ารัฐบาลให้เขาไปแล้ว
อ๋อรัฐบาลให้อะไรครับ
ให้โจรไปแล้วโจรละแจ้ง
ให้โจร ให้โจรไปแล้วโจรแจ้งแจ้ง
โจรแจ้งพวกคุณหมดละไม่ใช่ฉัน
อ๋อทุกทุกคนเป็นโจร
ก็เมียเขาแล้วก็โจรน่ะแจ้งเพราะรัฐบาลให้เขาไปแล้วเพราะตำรวจอะเขาเขาเข้าข้างฉัน
แล้วป้า ครับ
ตะกี้เขาไปกันหมดแล้วมาคุณไม่เห็นเลยแล้วตอนนี้ตำรวจก็ตรวจหนักเลย
อืม แล้ว เออ
เขาก็ไปแจ้งพวกคุณฉันไม่เคยรู้เรื่อง
ป้าอยากให้เจ้าที่ช่วยอะไรป้าไหม
เจ้าที่จะช่วยไงบ้านฉุกเฉินก็อยู่ได้แป๊บเดียว
บ้านฉุกเฉินหรือ
ฉันจะไปกล้าสู้เขาเหรอขาฉันเดินไม่ได้ฉันต้องถอดรองเท้าเดินนะ ว่ามันปวดมากอ่ะ
แล้วป้า แล้วป้าพักอยู่กับใครอะ
ฉันไม่ได้พักใครพักทั่วไป
นอนที่ไหนครับ
นอนทั่วไป
เหรอ
เออตรงนั้นก็นอนตรงนี้ก็นอน
แล้วล้อป้าไปทำอะไรครับล้อเนี่ย
เขาตัดล้อนี่เขาตัดยางล้อให้ล้อ
เอาไปทำอะไรครับ
ล้อไหนอ่ะ
เอาไปขายเหรอทั้งหมดเนี่ยเอาไปขายเหรอครับ
ไม่ใช่นี่ยางรัดรัดของแต่ล้อนี่โดนตัดยี่สิบสามล้อแล้ว
ป้าขนยางไปเยอะขนไปทำไมครับ
ก็รัดของไว้ไม่ให้ของตกของหาย
อันนี้ของนี้เอาไปขายไหม
ก็บางอย่างก็ขาย
ได้วันกี่บาทหรือป้า
ก็ได้วันละแปดสิบหกสิบร้อยหนึ่งบางทีก็ได้หกสิบส่วนใหญ่
อ๋อเราหา
ตอนนี้เจ้าหน้าที่กทมเหรอ
ใช่อ่ะ
เขาหลอกคุณเขากวาดกวาดแล้วเราก็เจ็บคอกวาดใส่ตัวเรา
กวาดอะไรครับ
กวาดพื้นใส่ตัวเรากวาดใส่ตัวเราเลย
อ๋อ
แล้วคุณมาจากกทมเหรอ
ผมเป็นนักข่าว
เออคุณอย่าไปเชื่อใครมากนะคุณ
เออผมไม่เชื่อแล้ว
ตอนนี้โจรมันอลังการ
ครับคุณป้าชื่ออะไรครับ
ชื่อป้าติ๋ว
ป้าติ๋วนามสกุลอะไรครับ
ไม่ไม่ไม่ให้ชื่อเพราะว่า มันมีปัญหาก็บ้านยังบ้านไฟไหม้อยู่ยังไม่ได้เงิน
ป้าติ๋วอายุเท่าไหร่ครับ
เขาอยากได้จะหกสิบแล้ว
เหรอป้าติ๋วอายุห้าสิบแปดห้าเก้าใช่ไหม
เออประมาณนั้นใกล้แล้วใกล้แล้ว
ใกล้แล้วนะ อ่ะยืนยันไม่ได้ก่อกวนใครทุกคนเขาหลอกป้า
ฉันจะไปก่อกวนให้เขาตีเหรอนี่ขาโดนตีทั้งสองข้างเดินไม่ได้หัวก็โดนทุบเนี่ยเพราะว่าจะไปหาหมอไม่มีตังค์นะคุณ
หลอก อ่าไม่มีตังค์เลย
เออเขาทุบหัวนะคุณ ตอนนี้ข้างบนแล้วก็อย่างงี้
โอ้โดนตัวไหม ใครตีป้า
นายพลมาอ่ะ
นายพล
เออมันต้องคุยแถวนี้นายพลหลายคน
นายพลหลายคนเหรอ
เออนายพลอยู่แถวนี้ไม่ใช่
คนนี้นายพลเหรอ ไม่ใช่นะ
ป้ารถป้ามีอะไรบ้างอะป้า
มาดูคลิปกันก่อนหน้านะครับ ซึ่งน้องที่เป็นผู้ช่วยทันตแพทย์ก็ถ่ายคลิปไว้นะครับ เหตุเกิดที่ซอยราม ยี่สิบสี่ นะครับ ก็หลายวันที่ผ่านมา ซึ่งป้าแกก็มาโวยวายในร้าน แล้วก็ สาดฉี่ไปทั่วร้านนะครับ มาอาบน้ำหน้าร้าน แล้วก็โวยวายว่า ยางล้อตนเองเนี่ยโดนขโมยไป ซึ่งป้าก็บอกว่าไม่เคย
เขาสารจะมาอาบน้ำแค่นี้แต่อีคุณนายนี่มาไง
ไปทำร้ายหรือว่าโวยวายกับใครที่ไหนก็ชมคลิปเอาแล้วกันนะครับ
มีกรรไกรไหม
ไม่มีค่ะ
มีมีดไหม
อืม
ไอ้จะมาอาบน้ำในนี้มันไม่เกี่ยวกับใครเลย มาดึงใต้ท้องรถฉันก็เละเลย มันมีคนเย็ดกันอยู่ในห้องนี้แหละคือมันน่ะ
อะไรอะไรอ่ะ
เออ แล้วมาดึงใต้ท้องรถฉันเต็มใครแล้วก็มันนอนเย็ดอยู่ในนี้อะไรมาล่ะ มันจะขโมยของนี่มันเต็มเลยเหรอ เขาสารจะมาอาบน้ำแค่นี้แต่ยีคุณนายเนี่ยมาไง มีกรรไกรไหม
ไม่มีค่ะ
มีมีดไหม
อืม
เนี่ยมันเต็มเลย มันดึงของรถฉันเพิ่งเปลี่ยนเองสองวันมันดึงมันตัดล้อคนเขมรตรงนี้อยู่ทุกตรงนั้นนะ เออ แล้วเมื่อกี้มันก็ ก็ไปนั่งตรงนั้นรอคนอิสลามทางนู้น เออเนี่ยดึงของใต้ท้องรถหมดเลยไม่มีกรรไกรเลยเหรอ เออขโมยนมนี่ไปหมดเลย เมื่อคืนก็ขโมยข้าวสารจะไปสองถุง เออ เราไม่รู้ไอ้นี่มันก็เปิดตู้ทั้งวันพวกชาวเขาอ่ะเอาไม่ให้ยายเฝ้าเพราะมันมาหั่นคอยายพวกนี้มันเป็นปอบนะพวกนี้ ชาวเขาเป็นปอบนะ เขากลัวยายตายเขาเลยให้ระงับก่อน เออ เขาสั่งให้ออกกองตรวจอยู่แค่นี้รักถึงกองตรวจใช่หนูรู้จักไง เออแล้วก็จะจ่ายค่าซ่อมล้อก็ไม่จ่ายเลยเข็นจะตายล้อเพิ่งซ่อมมาสองวันเองมันตัดล้อบินหมดเลย เออ เออก็อีคุณนายมาอะไรคุณนายที่ว่าติวเตอร์รู้จักใช่ไหม เออมันมาเดินไปป้วนเปี้ยนของหายหมดเลยคุณนายนี่ตัวแสบจะตายมันสิบแปดมงกุฎไม่หาแดกหรอกเธอ ไม่ทำมาหากินหรอก
อุ้ย อุ้ยโหดร้ายอะ
ป้ามันร้อนนะป้า ร้อนมากเลยนะ ป้าหิวน้ำไหมน่ะ อือหือ ป้าแกแข็งแรงเนาะ เอาแล้วด่าใคร